หมู่บ้านนี้ไม่มีเสี่ยง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย หลังจากที่เจิดเป็นจิ๊กโก๋ประจำหมู่บ้านมานานหลายปีครับ ขอเป็นคนทำมาหากินกับเขาบ้างครับไส้กรอกสีแดงแจ๊ดน่ารับประทานครับ ช่วยอุดหนุนเจิดกันหน่อยเร็ว มามะมาเร็ว ฮ่าเจิดไม่ยอมจริง ๆ ด้วยครับผู้ใหญ่ครับไส้กรอกของเจิดนี่ สีสันแดงแจ๊ดน่ารับประทานขนาดนี้ครับทำไมไม่มีใครมีน้ำใจช่วยอุดหนุนเจิดเลยล่ะครับ
ถือว่าสงสารแล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวรถช่วยสัก3 ไม้แล้วกันนะ
เอ๊ะ
เจ๊สี่ไม้เลย
จำปีขอ8
นั่นไงครับเขาเรียกว่ารักกันจริงครับแหมน้องจำปีนี่ช่างมีน้ำใจกับพี่เจิดซะเหลือเกินครับ
จำปีบอกว่าขอนะคะ ไม่ได้บอกว่าซื้อ
แต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคนครับ ไส้กรอกของนายเจิดเนี่ยดูเหมือนน่ารับประทาน แต่ว่าสังเกตดีๆครับ ว่าจะมีสีแดงที่ผิดปกติอยู่ ผมกำลังสงสัยนะครับว่ามันน่าจะมีส่วนผสมของสารโซเดียมไนไตรท์สารนี้นะครับ มันคือสารที่ทำให้เนื้อสัตว์มีสีแดงน่าทาน
ใช่แล้วล่ะครับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ให้คำแนะนำกับผู้บริโภคว่าหากบริโภคอาหารที่มีโซเดียมไนไตรท์มากเกินไป จะทำให้มีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลีย คลื่นไส้และอาเจียน ถ้าได้รับในปริมาณสูงมาก จะทำให้เกิดอาการปวดท้อง หมดสติ และถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนบริโภคอาหารประเภทนี้ ควรสังเกตให้ดีนะครับ
ดังนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยเราควรต้องเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารที่มีเลขทะเบียนอาหาร และไม่ควรซื้ออาหารที่มีสีแดงผิดธรรมชาติแบบนี้ และก็ไม่ควรกินอาหารบางชนิดซ้ำกันบ่อยๆด้วย
ครับ
ค่ะ ในเจิด พวกเราขอ
เอาไปเลย
เจิดรับไม่ได้
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข